สวัสดีค่ะ ทบทวนความรู้ชีววิทยานะคะ โดยใช้ข้อสอบ โอเน็ต คลิปละข้อ เราเริ่มกันค่ะ จากข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่า ภาพแสดงการลำเลียงสารผ่านเซลล์รูปแบบหนึ่ง โดยลูกศรแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนี้นะคะ นักเรียนพิจารณาที่ภาพนี้ก่อนเนาะ บริเวณนี้นะคะ กำหนดให้เป็นภายในเซลล์ บริเวณนี้เป็นเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็บริเวณนี้เป็นภายนอกเซลล์ เรามาทบทวนความรู้เรื่องของการลำเลียงสารผ่านเซลล์กันนิดหนึ่งนะคะ ในการลำเลียงสารผ่านเซลล์เนี่ยเนาะ ก็จะมีเรื่องของการลำเลียงสารแบบที่เป็น passive transport นะคะ แล้วก็มี active transport แล้วก็ถ้าสารมีขนาดใหญ่นะคะ ก็จะลำเลียงโดยลำเลียงแบบที่ไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ แบบนี้ ลักษณะของการลำเลียงโดยไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการลำเลียงสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่นะคะ เขาไม่สามารถที่จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดยตรง ไม่สามารถผ่านโปรตีนที่แทรกอยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์ได้ นะคะ การลำเลียงสารแบบนี้ก็จะลำเลียงในการสร้างถุงหรือเวสิเคิลนะคะ จากเยื่อหุ้มเซลล์หรือเยื่อหุ้มออร์แกเนล แล้วก็ลำเลียงไป โดยนะคะ ทิศทางในการลำเลียงเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบนะคะ ตามทิศทางการลำเลียง 1 ก็คือ exocytosis เป็นการลำเลียงสารโดยมีทิศทางของการลำเลียงเนี่ยก็คือลำเลียงออกนอกเซลล์นะคะ ลำเลียงออกนอกเซลล์โดย เวสิเคิลเนี่ยนะคะ ก็จะ เวสิเคิลหรือถุงบรรจุสารตรงนี้นะคะ ก็จะลำเลียงสารเนาะ แล้วก็เคลื่อนที่ไปชิดกับเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ พอชิดกับเยื่อหุ้มเซลล์ปุ๊บนะคะ เยื่อหุ้มเวสิเคิลตรงนี้นะคะ ก็จะเชื่อมรวมกันกับเยื่อหุ้มเซลล์ สารที่บรรจุมาข้างในนะคะ ก็จะถูกปล่อยออกนอกเซลล์ นะ การลำเลียงสารแบบนี้ก็อย่างเช่นการหลั่งเอนไซม์จากเยื่อบุผนังของกระเพาะอาหารหรือการกำจัดของเสียออกนอกเซลล์นะคะ อีกทิศทางหนึ่งนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการลำเลียงสารโดยเป็นถุงบรรจุสารเหมือนกันแหละ แต่ว่าทิศทางการลำเลียงเนี่ยจะ endocytosis นะคะ นำเข้าสู่เซลล์ แบบนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 3 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือ phagocytosis pinocytosis แล้วก็การนำสารเข้าสู่เซลล์โดยอาศัยตัวรับนะคะ เนี่ยถ้าเป็น phago เนาะเขาก็จะเป็นลักษณะของการยื่นนะคะ ส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ออกไปโอบล้อมนะคะ นี่เยื่อหุ้มเซลล์ยื่นออกไปโอบล้อม นะของที่อยู่ในรูปของของแข็งนะคะ พอโอบล้อมเยื่อหุ้มตรงนี้ชนกันปุ๊บนะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นถุงเวสิเคิลหรือถุงบรรจุสารนะคะ แล้วก็มีทิศทางการเคลื่อนที่นำเข้าสู่เซลล์ นะเช่นกรณีของอะมีบากินพารามิเซียมอะมีบากินแบคทีเรียพวกนี้นะคะ กินอาหารเขานั่นเอง กับ pinocytosis นะคะ pino ก็จะเป็นลักษณะของเซลล์เนาะ เว้านะคะ เว้าส่วนของเยื่อหุ้มเข้าไป นะคะเมื่อเซลล์เนี่ยไปสัมผัสกับ สารอาหารอย่างเงี้ยนะคะก็จะเว้าส่วนของเยื่อหุ้มเข้าไป สารที่อยู่ในรูปของสารละลายตรงนี้ก็จะเคลื่อนที่ไปอยู่ในถุงได้นะคะแล้วก็ปิดถุงตรงนี้ปุ๊บถุงเคลื่อนที่เข้าสู่เซลล์ และสุดท้ายเนาะการนำสารเข้าสู่เซลล์โดยอาศัยตัวรับนะคะ แบบนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยกับ pinocytosis นะคะคล้ายๆกันแบบนี้แต่ว่าที่ผิวของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยจะต้องมีโปรตีนตัวรับนะคะที่จับกันได้กับสารที่จะนำเข้าสู่เซลล์ด้วยนะคะ เมื่อเราไปทบทวนความรู้แล้วกลับมาพิจารณา คำถามของเราอีกรอบหนึ่ง นะคะนี่เราสังเกตดูเลยนะคะถุงบรรจุสารตรงนี้นะคะ เป็นการลำเลียงสารโดยมีทิศทางตามลูกศรนะตามลูกศรเคลื่อนที่ออกไปยังภายนอกเซลล์ นะคะเพราะฉะนั้นแบบนี้นะคะ เราสามารถพิจารณาว่ากระบวนการลำเลียงตรงนี้เป็นการลำเลียงสารแบบ exocytosis นะคะก็คือลำเลียงโดยมีทิศทางเป็นไง ลำเลียงออกนะคะออกนอกเซลล์ เพราะฉะนั้น choice ที่ยังควรพิจารณาคือ choice ที่1 choice ที่2นะคะ exocytosis ทีนี้มาดูตัวอย่างการลำเลียงสารถ้าข้อที่1บอกว่า exocytosis แต่เป็นการดูดน้ำกลับผ่านท่อหน่วยไต กรณีของการดูดน้ำกลับผ่านท่อหน่วยไตนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของการลำเลียงที่เป็นพวก passive transport นะคะ เพราะฉะนั้น choice ที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อที่2นะคะก็คือการหลั่ง ลำเลียงสารแบบ exocytosis เนาะ ลักษณะของการหลั่งเอนไซม์นะคะเนาะเนื่องจากเอนไซม์นี่ก็เป็นโปรตีนที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่นะคะ หลั่งเอนไซม์ออกจากเซลล์ผนังลำไส้เล็กเพื่อย่อยอาหารก็จะเป็นการลำเลียงสารแบบ exocytosis นะคะเป็นการลำเลียงสารออกจากเซลล์โดยกระบวนการที่เป็นการสร้างถุงหรือสร้างเวสิเคิลนั่นเองค่ะ อย่าลืมทบทวนนะคะหรือเจอกันติดตามกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ